ผมนะครับ
ครับ
มันไม่ใช่สิ่งที่ผมพูดเนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่คำพูดหรือว่าอะไรแต่ว่าบางทีก็ การที่จะพูดอะไรอย่างนี้ออกมา มันก็มีอารมณ์เขินบ้างเหมือนกัน <laughs>
อ่าครับครับ
แต่ว่าคือ ผมก็รู้สึกว่าทุกอย่างที่เป็นตัวผมทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ย ทุกๆด้านไม่ว่าจะเรื่องความคิดเรื่อง ทัศนคติในการทำงานหรือว่าเรื่องอะไรก็ตามก็คือผมได้มาจากแม่ผมหมดเลย
ครับ อ๋อครับ
ครับก็ อยากจะบอกแม่ว่า ทุกๆอย่างที่ผม
ค่ะ
ครับ
กำลังซึ้งอยู่เลยลูก
ครับ
ทุกอย่างที่แบบผมเป็นได้ทุกวันนี้ก็ว่าเพราะแม่ครับผมก็รักแม่มาก
ขอเสียงปรบมือด้วยนะครับให้กับคุณ Boypakorn นะฮะ
ขอเสียงปรบมือดังๆค่ะ และเห็นบอกว่าลูกคนนี้นะคะปกติก็จะมีการหอมคุณแม่แล้วก็กอดคุณแม่เป็นประจำอยู่แล้วด้วย
แล้ว ทาง ใช่ เดี๋ยวคุณบอย
ครับผม
หอมแก้มคุณแม่
ครับผม
โชว์สื่อนิดนึงครับคุณบอยครับ
กางเกงตึงมาก
คืออาจจะมีการเป้าแตกได้นะครับ
เมื่อกี้มีแบบว่าลังเลว่าจะลงมาดีไหมเพราะกางเกงตึงมาก
ครับ เดี๋ยว ผมต้องลงด้วยนะฮะผมต้องลงด้วยนะฮะ โอเคครับน้อง wanmai ครับอ่ะอยู่ข้างๆเฮียบอยก่อนอยู่ข้างเฮียบอยก่อน
wanmai มีอะไรอยากบอกแม่ไหมคะ
รักแม่ไหม
รักคุณแม่ค่ะ
มากที่สุดในโลกปะครับ
ที่สุดในโลกค่ะ
เดี๋ยวน้อง wanmai นะครับเดี๋ยวให้บอยก่อนนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวให้คุณแม่อวยพร คุณบอยนิดนึง
ก็ขอขอบคุณ Boy Pakorn <laughs> ลูกที่แสนดีของแม่ ขอให้มีชีวิตที่เจริญรุ่งเรือง มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความเจริญในหน้าที่การงาน มีคนรักเยอะๆ ให้เป็นคนดีของสังคม
ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับครอบครัวนี้ด้วยค่ะ ทั้งคุณแม่แล้วก็คุณ Boy_pakorn ด้วยนะคะ
ครับผมมาถึงตาน้องวันใหม่แล้ว
และ น้องคนสุดท้องเลยค่ะ น้อง wanmai นะคะ ให้คุณ
นั่งกับบอยนั่ง
นั่งพับเพียบ มีอะไรอยากบอกคุณแม่ไหมคะ รักแม่ไหมคะน้อง wanmai
รักแม่ค่ะ
รักแม่ค่ะ นั่งเลยค่ะ นั่งเลยค่ะ
เอานั่งในกล้องที่เขาถ่ายนะอันนี้
ไม่เป็นไร
ก็นี่ครับผมน้อง wanmai ก็เป็นคนง่ายๆครับผมรองเท้าไม่ต้องก็ได้เราแบบเป็นคนง่ายๆสบายๆครับ
ใช่แล้วค่ะ คือน้องเขาเป็นกุลสตรีไทยค่ะคุณพี่ขาเวลาจะนั่งแบบเรียบร้อยแล้วก็ต้องถอดรองเท้า นะคะยิ้มนะคะ
wanmai นับ 1 ถึง 3แล้วยิ้มหวานนะ 1 2 3 ยิ้ม
1 2 3 ยิ้มค่ะ น่ารักมาก
ทำตาหวานด้วยทำตาหวานด้วยทำตาหวานไง
อัตบะ
ทำไม่เป็นไม่มีใครเคยบอกเลยว่าทำตาหวานเป็นยังไง
ยิ้ม ให้ยิ้ม
ยิ้มด้วยเยี่ยมมากเลยเก่งที่สุด
เยี่ยมมาก
โอเคคุณ
เดี๋ยวให้น้อง wanmai กราบคุณแม่ด้วยนะคะ
กราบคุณแม่ก่อนกราบคุณแม่นี่
น้องใหม่กราบคุณแม่แล้วลูก
กราบคุณแม่ก่อนกราบคุณแม่ทุจ้าก่อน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 เร็วทุจ้าทำไงทุจ้าทำไง
กราบคุณแม่นะคะทูจ้าค่ะลูก กราบคุณแม่ค่ะ
ทุจ้าทำไงขอบคุณครับ คุณแม่
บุญรักษาให้คุณแม่อวยพรน้องหน่อยค่ะ
บอกน้องมันใหม่นิดนึงครับ
อ่ะ wanmai นั่งนั่งลูกนั่งลูกเดี๋ยวแม่อวยพรก่อนนะ ขอบคุณนะคะ ขอให้บุญรักษานะลูกเป็นเด็กดี เลี้ยงง่ายๆโตเร็วๆนะคะ
ค่ะ
เรียนหนังสือเก่งๆนะลูก
ค่ะ
ไม่ดื้อไม่ซน
ค่ะ
ค่ะ ขอบคุณ
อ่ะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทั้งคุณแม่น้อง
ค่ะ
wanmai แล้วก็คุณ Boypakorn ดังๆด้วยค่ะขอเสียงปรบมือดังๆเลยค่ะ
ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับผมคุณแม่งามทิพย์นะฮะ
เรียกได้ว่าครอบครัวนี้แบบน่ารักมากๆนะคะพี่จีขาดูแล้วแบบ
ใช่แล้วนะครับ